กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสกับเกม LINE Rangers อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็มีโอกาสดีให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับผมด้วยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็น quest ของผมเองนะผมก็คือเป็นการจับตัว Ranger นะครับผมซึ่งหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าช่วงนี้ทำไมผมถึงไม่จับ Ranger นะครับผมเนื่องจากว่าตัวของผมนะครับผมก็ไม่ค่อยมีนะครับบวกกับ ruby ที่ผมยังไม่ได้เติมนะครับแล้วก็ ตั๋ว หกจุดห้า ปีที่ยังไม่ได้ระดับที่เท่าที่ควรนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็จะมาจับตัวบาวบาริสต้านะครับผม ตอนนี้มีตั๋วอยู่ทั้งหมดสิบเก้าตั๋วนะครับ ขาดอีกตั๋วหนึ่งนะครับผมซึ่งไม่ทราบว่าจะได้อีกทีเมื่อไหร่นะครับก็วันนี้ก็มาสุ่มให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นตั๋วแบบนี้นะครับผมก็คือตั๋วธรรมดานะครับ และเดี๋ยวจะให้ดูตั๋วอีกทีนะครับผมก็เป็นตั๋ว หกจุดห้า ปีนะครับผม เรามาลุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตั้งใจที่จะรับ บาวบาริสต้าตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมอ่าน skill มานะครับก็ถือว่าดีมากนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะอธิบายอย่างหนึ่งก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงก่อนครับผมว่าสาเหตุที่ผมอยากได้บาวบาริสต้าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่ อันแรกก่อนเลยนะครับผมก็คือที่สะสมนะครับ อ่ามาดูที่สะสมกันก่อนนะครับ ผมก็จะให้ดูข้อมูลข้างต้นนะครับผมของ สตีฟก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ผมอยากได้ บาวบาริสต้าเพราะอะไรนะครับผม มาดูข้อมูลสตีฟเครื่องชงกาแฟชั้นดีนะครับผม เป็น Ranger สายไหวพริบนะครับธาตุน้ำ ความเร็วในการโจมตีนะครับผมก็ค่อนข้างเร็วนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ปกตินะครับผมอันนี้เรายังไม่ต้องดูข้างในกันเลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดูที่ skill กันก่อนนะครับ drip อย่างรุนแรงนะครับผมที่ผมอ่านข้อมูลก็จะมีผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับ ด้วยกาแฟเข้มข้นนะครับผมเพิ่มการต้านทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผมอันนี้ถือว่าดีค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแต่ว่าสำหรับผมถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันที่สองนะครับผมก็ได้แก่จรวดกาแฟนะครับยิงเมล็ดกาแฟเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับก็ จะมียกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็มีชะงักสี่วินาทีนะครับซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวของ เมลิโอดัสนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสร้างความเสียหาย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็มีทำให้ศัตรูมารวมกันนะครับ ซึ่งศัตรูในรวมกันแล้วนะครับ เท่าที่ผมจากดูจากคลิปของ หลายๆท่านนะครับผม เท่าที่ดูนั้น ไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับผม เนื่องจากว่าการโจมตีของเขาที่เหมือนกับว่าสตันนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูรวมกันนั้น มีช่องช่องหนึ่งนะครับผมที่ ดูแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันจะคล้ายๆเซตโชมารูนะครับผม ซึ่ง เซตโชมารูสำหรับผมนะครับ เป็นตัวที่เทพมากกว่าตัวพิงกี้นะครับผม พิงกี้น่าจะเป็นสแตนลีย์ กวนอูนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับ ความสามารถของตัวนี้เหมือนแซลลี่กวนอูมากกว่าของเซตโชมารูนะครับ เพราะว่าเซตโชมารูนั้น เขาจะยิง skill ไปทีเนี่ยคือถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็จะเถิบไปไกลพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวพิงกี้นั้นเหมือนกับว่า แค่ถอยหลังมานะครับผม แล้วก็มายืนอยู่ที่เดิมนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ อ่า ไปดู อันที่สองกันนะครับผม อันนี้คือสายว่องไวนะครับผม ธาตุไฟ ใช้แร่ก็ค่อนข้างน้อยนะครับผม อ่า มาดูที่ความเร็วในการโจมตีกันนะผม ถือว่าปกตินะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วมากนะครับผม อันนี้ผมจะให้ดูข้อมูลของตัวนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมอยากได้นั่นเองนะครับผม มาดูความ ความเร็วในการโจมตีก่อนนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เลยนะครับ ความเร็วนั้นถือว่าค่อนข้างดีนะครับผม ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะผม ไม่ได้เร็วมากนะครับ สำหรับผมเรียกว่าปกตินั่นเองนะครับ ค่าพลังโจมตีในเลเวลหนึ่งนี้นะครับผมจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะครับ มาดูระยะโจมตีกันนะผม แต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีข้อเสียด้านความเร็วในระยะโจมตีนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นตัวระยะโจมตีที่ค่อนข้างใกล้นะครับ มีข้อเสียตรงนี้นั่นเองนะครับผม อัตรา critical นั้นก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แรงโจมตี critical สามร้อย อัตราการหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบ นะครับ อ๋อ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแทนก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าผมได้ตัวมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า อันนี้ดูไปก่อนนะครับ อ่า มาดูข้อมูลอันนี้กันเลยครับผม ก็คือถ้าผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบนึงนะครับว่า อธิบายเป็นการที่ผมเล่นให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ดูก่อนนะครับผมว่ามีปืนใหญ่คาปูชิโน่นะครับผม โจมตีด้วย สุนัขที่ทำมาจากฟองคาปูชิโน่นะครับผม ยกเลิกผลลัพธ์ buff อมตะของศัตรูนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะครับผมที่ผมตัดสินใจว่าจะเลือกนะครับ อันที่สองก็คือสร้างความเสียหาย สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ อันนี้ถือว่าจะคล้ายๆกับเมลิโอดัสนะครับ ส่วนอันที่สามก็จะเปลี่ยนทักษะอ่าเปลี่ยนธาตุนะครับผมจากธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับผมสำหรับท่านใดที่แบบว่าเจอ ธาตุแสงนะครับผมที่แบบโหดๆนะครับ อย่างเช่นอามาเทระสึนะครับผมที่แบบว่าหลายๆท่านนะครับ ชอบเอามาใช้กันนะครับผมก็สามารถลบให้เป็นไร้ธาตุได้เลยนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับผมก็ทำความสะอาดก่อนปิดร้านนะครับผม เริ่มถูร้านอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างผลลัพธ์ ด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับผม หยุดยั้ง เขาเขียนนะครับผมหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือ เราตัวของเรานะครับผมก็ต้องไปทำให้เขามีผลลัพธ์ buff ที่ด้านลบก่อนนะครับ แล้วพอฝั่งตรงข้ามนะครับผมของเรา ไปสั่งให้ลบ buff นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นยกเลิก buff อีกทีนะครับผมถามว่าดีไหมตอบได้เลยครับว่าดีมากๆ เพราะว่า โอกาสที่ฝั่งศัตรูนะผมจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีผลทันทีนะครับผม หก วินาที แล้วก็จะมีลดพื้นที่ในการใช้ทักษะนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็ถ้าเปรียบเทียบกับตัว โคนี่นะครับผม โคนี่กองเชียร์นะครับ เขาเต็มที่สูงสุดได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แต่อันนี้ลดพื้นที่ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็จะมีลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับผม ซึ่งอันนี้นะครับผม รวมๆทั้งหมดแล้วก็คือดีมากๆนะครับ อ่า ผมให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ฟัง อะไรที่นอกเรื่องไปนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังไงก็ยังกลับมาที่เนื้อเรื่องเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะ สุ่มทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ เนื่องจากว่าผมมีแค่เท่านี้จริงๆนะครับผม ก็ไปชมกันเลยนะครับ ก็จะยกเลิกประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ อ่า ผมก็จะ สุ่มครั้งในครั้งที่สี่นะครับผม จะได้หรือไม่ได้ยังไงก็วัดใจกันนะครับ อ่า เลื่อนใหม่นะครับผม งานนี้ยกเลิก สิบ ครั้งนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับ อ๋อ ได้ประธาน เค เอส เอ็ม นะครับผม ครั้งนี้ก็จะเป็น ห้า แล้วนะครับ ยกเลิกทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับผม แล้วก็เลือกในครั้งที่ ห้า นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ที่อันนี้เลย งานนี้นะครับผมก็ต้องการแค่ ตัวจระเข้นะครับผมกับดุริยางค์นะครับ เพราะว่าที่เหลือนั้นผมมีหมดแล้วนะครับผม แต่ที่ว่าผมเอาจระเข้กับดุริยางค์เพราะว่าตัวของผมยังไม่ หนึ่งอ๋อสองร้อยสี่สิบนะครับผมก็เลย ทำการสุ่มให้นะครับผม เพื่อที่แบบว่าจะได้มี ตัวละครให้ครบๆหน่อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลยนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็อาจจะมี การยกเลิกทั้งหมด สามถึงสี่ ครั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับผมทำตามสูตรก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เจมโมซาร์ทนะครับผมตัวแรก พิโก้นะครับ เล่นน้ำทะเลเป็นตัวเก่าแล้วนะครับผมสายคลิ แต่สมัยนี้บอกได้เลยครับว่าไม่ได้เรื่องจริงครับตัวนี้ แซลลี่มาลาคัสนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับถ้าอัพเลเวลถึงสองร้อยสี่สิบนะครับแต่ว่า กว่าจะครบนะครับผมน่าจะเหนื่อยซะก่อนนะครับ อ่าแซลลี่ยุคหินนะครับผม ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับเอาไว้ จัด ต้องเรียกว่าเอาไว้สำหรับไปโจมตีฝั่งศัตรูนะครับผมเพื่อที่ว่าทำให้ ฝั่งศัตรูนะครับผมไม่สามารถที่จะยิงขีปนาวุธได้ตรงใจนะครับผมเพราะว่าตัวนกก็จะไป รับ แทนนะครับผม อ่าเราเราก็ได้ตัวใหม่อีกตัวนึงนะครับผมซึ่งเป็นตัวเก่าจริงๆนะครับเป็นนักเวทขาวเจมนะครับผมซึ่งอนาคตข้างหน้าก็จะกลายเป็นเจมเวทนะครับผม ระดับสูง ส่วนตัวนี้ C Cap Edward นะครับผมก็สมัยก่อนก็เป็นตัวที่หลายๆท่านก็เอานำมาใช้กันนะครับแต่ว่าสมัยนี้น่าจะ เป็นตัวที่เรียกว่ากระจอกไปแล้วนะครับผมเพราะว่า ไม่มีใครนำมาใช้เลยนะครับเนื่องจากว่าเด็กใหม่ๆก็ไม่มีใครนำมาใช้นะครับผมและผมก็ไม่แนะนำให้นำมาใช้ด้วยนะครับ ก็รอบแรกผ่านไปนะผมก็ไวเหมือนโกหกนะครับก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็งานนี้จะยกเลิกทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็เรามาสุ่มที่ครั้งที่สิบสองกันนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับผม จะได้ตัวดุริยางค์หรือไม่นะครับ โททีนักบินอวกาศนะครับผมเป็นตัวที่ไม่มีใครนำมาใช้แล้วนะครับ สมัยนี้ เทพีอาเทนาเจสสิก้านะครับผมก็หลายๆท่านก็อาจจะยังมีนำมาใช้บ้างนะครับผม เพราะว่าเขาจะมีลด cooldown ให้นะครับ แล้วก็มี skill ที่ทำให้กระเด็นถอยหลังได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวนี้ไม่ max นะครับผมไม่มีประโยชน์แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า จะโดนโจมตีตายก่อนก่อนที่จะถึง ถึงเวลาที่จะได้ใช้ skill กระเด็นถอยหลังนะครับ ตัวบาวในชุดน้ำแข็งนะครับผมไม่มีใครใช้แล้วนะครับ สมัยนี้เนื่องจากว่าตัวใหม่ๆนั้นใช้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ อ่า C Cap Edward มาอีกตัวแล้วครับ ก็ขอผ่านเลยนะครับตัวนี้ เลสซอรัสนะครับผมถามว่าดีไหมก็ ถ้าเป็นเมื่อก่อนดีนะครับ แต่ว่าสมัยนี้นี่ถ้าเอาไปเล่นใน stage ของ ถ้าผมเรียกไม่ไม่ถูกนะผมก็น่าจะเรียกว่าประมาณว่าเอาไว้สำหรับเป็น อ่า ต้องเรียกว่าเป็นด่านบอสมากกว่านะครับ ที่ผมนึกออกก็คือน่าจะเป็นด่านบอสนะครับ แต่เรียกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่า อะไรอันนี้ยังนึกไม่ออกนะครับผม โททีรอบสองนะครับ อ่านี่นะครับผมก็ หมดไปแล้วนะครับ รอบที่สองแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมอ่าชื่อ guild raid นะครับ จริงๆจะพูดถึงว่า guild raid นี่แหละครับ แต่ว่าพูดไม่ถูกนั่นเองนะครับผม ก็งานนี้จะยกเลิกทั้งหมดสี่ครั้งแล้วนะครับ ก็เลือกครั้งที่ห้านะครับผม เลือกในครั้งที่ห้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวจระเข้หรือว่า ตัวมูลดุริยางค์นะครับผม จากที่ดูหลายๆท่านมานะครับ ของเพื่อนก็คือหลายๆท่านไม่ได้ตามที่อยากจะได้กันนะครับผม ตัวนี้เจสสิก้าโปลิหิตชั้นสูงนะครับ ก็คือเมื่อก่อนนะครับก็จะมีการยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับผมก็คือตัวนี้น่าจะเป็นต้นตำรับตัวแรกเลยนะครับ ที่ลบยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับผมแต่ว่าสมัยนี้แล้วนะครับ ก็มีตัวใหม่เข้ามาเยอะนะครับ ก็เลยไม่มีการใช้กันแล้วนะครับ ลูกเรือแมรี่นะครับผมเอาไว้ใช้ใน guild raid ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับสำหรับ ตัว max เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ max ตัวเขาก็จะ ออกช้านะครับผม ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเอาไว้เล่น guild raid นะครับผม มูลธนูนะครับ ก็ถ้าสมมุติเกิดว่าทำให้เป็น Black Black Moon Hero นะครับผมก็คือ ทำให้เป็นตัวสีดำได้นะครับผมก็จะมีความสามารถ ในการที่เราเอาไปใช้ยิงตัวบินได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็ถ้าสมมุติเกิดว่ายังไม่มีผีจีนแต่อย่างใดนะครับผมก็สามารถนำตัวนี้มาใช้ได้ชั่วคราวก่อนนะครับ แซลลี่แมวขวักนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีในในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าจะมีการ buff เลือดให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกระเด็นถอยหลังให้ด้วยแต่ว่าสมัยนี้แล้วก็ ถ้าเป็นเด็กใหม่ๆนะครับผมสามารถนำมาใช้เล่นแก้ขัดไปก่อนได้นะครับ อ่าแซลลี่ดาวินชีนะครับผมก็ตัวนี้ผมค่อนข้างได้เยอะบ่อยมากเลยนะครับก็กำลังว่าจะทำ พี ร้อยอยู่นะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมเอากบมายัดได้ทั้งหมดประมาณ สิบสี่ สิบห้า ตัวแล้วนะครับก็คือ น่าจะทำ พี ร้อยได้เลยนะครับผม ก็ตัวนี้ตัวใหม่นะครับผมก็คือ เดนิส รถรถขนแตงโมนะครับผมก็มีความสามารถด้านการที่ทำให้ศัตรูสตันได้นะครับผมน่าจะประมาณสิบวินะครับ แล้วก็มีอมตะให้ด้วยนะครับผมถามว่าตัวนี้ดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับผมก็ทำ พี ร้อยไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีผลดีมากเลยนะครับสำหรับด่าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็น่าจะเรียกว่าด่านพิเศษนะครับผมเอาไว้ใช้แก้ขัดได้ก่อนชั่วคราวนะครับ แต่ว่าถ้าดีที่สุดนะครับผมก็ ทำตัวที่เราคิดว่าเราหาได้ง่ายๆนะครับผมอย่างเช่น เพื่อนผมนำตัวฮิเมะมาใช้นะครับผมในด่าน พี ร้อยนั่นเองนะครับอ๋อในด่าน stage หลักนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ดีพอสมควรนะครับตัวนี้แต่ว่านำมาแค่ตัวช่วยเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นตัวหลักนะครับผม ก็ ถือว่าผ่านนะครับผมตัวนี้ รอบนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มอย่างหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าได้ดาวินชีมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปรอบต่อไปกันเลยนะครับ ก็เหลืออีกสองรอบนะครับผม ก็งานนี้ก็น่าจะยกเลิกแค่สี่พอนะครับ เพราะว่าหน้า ครั้งนี้ที่ผ่านมารอบห้าครั้งนะผมถือว่าดีมากนะครับก็ถือว่าได้ดาวินชีมาถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับก็เลย ยกเลิกแค่ห้าแค่สี่ครั้งพอนะครับ อ๋อลูกเป็ดเมอรี่เหมือนเดิมนะครับผมลูกเรือเมอรี่ ตามอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อนาคตนะครับผมเมื่ออัพไปถึง ultra นะครับก็จะเป็น บาวฉลามนะครับผมถามว่าดีไหมก็พอได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เทพแต่อย่างใดนะครับผม ก็ผ่านไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็บิดลูกโป่งมือฉมังนะครับผมซึ่งถามว่าดีไหมนะครับก็ <coughs> ใช้คู่กับ บาวตัวตลกได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะมีความสามารถด้านการทำให้ศัตรูเปลี่ยนสภาพ เป็นตัวตลกนะครับผมแล้วก็จะตัวเล็กลงนะครับสามารถนำมาใช้คู่กับตัวโคนี่ตัวตลกได้เลยนะครับผมถือว่าดีมากนะครับถ้าใช้คู่กันนะครับผม และถ้ามีเจมไซคอปนะครับผมนำมาใช้ด้วยด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่า ทั้งทีมจะกลายเป็นตุ๊กตาหมดเลยนะครับ ก็ตัวไปนะผมผู้บัญชาการมูลนะครับ ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมสมัยนี้ไม่ค่อยมีคนนำมาใช้แล้วนะครับผม แต่ว่าเมื่อก่อนนั้นเป็นที่นิยมใช้กันมากเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีกระเด็นถอยหลังให้ด้วยนะครับผม โดยเฉพาะ skill นะครับ ก็พาไปตัวต่อไปเลยนะครับ แซลลี่อันต้าแมชชีนนะครับผม เมื่อก่อนก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าสมัยนี้ไม่มีใครนำมาใช้แล้วนะครับผม เพราะว่าต่อให้ skill ดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าตัวของเขาเลือดน้อย แล้วก็ใช้แร่ค่อนข้างเปลืองนะครับผม ก็เลยไม่มีใครนำมาใช้แล้วนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ครบรอบสามปีนะครับผมของเกม LINE Rangers นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนตัวนี้ผมอยากได้มากนะผม แต่ว่าปัจจุบันเมื่อได้มาแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นตัวอ่อนไปแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับแชมเปญแล้วตัวนี้ยังสู้แชมเปญไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอผ่านไปเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าปิ๋วไหมนะครับผมก็ถือว่าได้ได้โคนี่ลูกปิดนักปิดลูกโป่งมาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะนำเขาไปทำเป็น Ultra หรือ Ultra Master ได้นะครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรครับผม ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ และนี่ก็คือรอบสุดท้ายนะครับผม ก็ยกเลิกทั้งหมดสี่ครั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกครั้งที่ห้านะครับผม ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผม เนื่องจากคอแห้งสักหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทานน้ำเลยนะครับผม อ่า ได้ผู้บัญชาการมูลอีกรอบแล้วนะครับ ก็ผ่านเลยนะครับผม แซลลี่ยุคหินก็ได้ตัวที่สองแล้วนะครับ ส่วนหนุ่มหมัดเมาบราวนี่ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ไม่เคยที่จะอัพเป็นตัว master สักครั้งเลยนะครับผม master นี้หมายถึงว่าสองร้อยสี่สิบนะครับ ก็ขอผ่านเลยนะครับผมตัวนี้บราวในชุดไฟนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ เพราะว่าเนื่องจากหลายๆตัวนะครับผมไม่สามารถที่จะอัพเป็น hyper ได้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้นำมารีวิวให้คุณผู้ชมหลายๆท่านได้ดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสายลับสมชายนะผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็ผมก็ไม่ได้อัพเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เก่งพอที่จะนำมาใช้ได้นะครับผม เจมโมซาร์ทน่าจะเป็นตัวที่สองของการเปิดนะครับผม เพราะว่าตั้งแต่เปิดมานะผมน่าจะได้ตัวที่สองแล้วนะครับ ก็ผ่านไปเลยนะครับผม ก็น่าจะครบทั้งหมดทุกตัวแล้วนะครับ ก็ถือว่ากินเกลือพอสมควรเลยนะครับผม ก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ ดูแล้วค่อนข้างที่จะ เห็นความเกลือของผมดีเป็นพิเศษนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมหรือว่ากดติดตามนั่นเองนะครับ และอย่าลืมกดคำและอย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่คุณผู้ชมทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของผมนะครับ แล้วก็ถ้ามี ข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมก็สามารถติชมกันได้เลยนะครับ ผมก็ยินดีที่จะนำไปปรับปรุงให้คลิปนี้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมไปก่อนละครับ ขอบคุณมากนะครับ